กระบวนการประชาธิปไตยนะฮะเรามีประชาชนเลือกตั้งมาแล้วนะครับรัฐบาลแห่งชาตินั้น แทบจะเรียกว่าต้องเป็นศูนย์สำหรับรัฐบาลประชาธิปไตยเพราะว่าเรามีนายกที่เป็นแคนดิเดตของพรรคก้าวไกลชัดเจนเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่จะเข้าสู่กระบวนการการ สภานะครับฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้วสภาต้องเป็นทางออกแต่ไม่ใช่ทางออกเพื่อเปิดทางให้มีรัฐบาลแห่งชาติแต่เป็นทางออกเพื่อเลือกตามฉันทามติของพี่น้องประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลและส่งพิธา14 ล้านเสียงนี้ให้เป็นนายกรัฐมนตรีครับ นโยบายของพรรคก้าวไกลของเราก็จะมีนโยบายไปแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่ากว่าจะแก้ไขได้นั้นต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ความเห็นของหลายๆท่านโดยเฉพาะสวแต่ถามว่าสวทุกคนมีความเห็นต้องไปสกัดไปอะไรไหมผมคิดว่าให้เป็นตามกระบวนการดีกว่านะว่าถ้าประชาชนเห็นด้วยว่าหลังจากนี้รัฐธรรมนูญจะต้องไม่มีสวจากการแต่งตั้งให้มีจากการเลือกตั้งหรือกรรมวิธีใดก็แล้วแต่ให้ประชาชนลงมติรับรองรัฐธรรมนูญฉบับนั้นดีกว่านะครับฉะนั้นเอาเป็นว่าแก้กี่มาตราเรายังบอกไม่ได้แต่เอาเป็นว่าถามประชาชนเป็นหลักครับสวเองเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะมากพอสมควรที่คนจะแต่งตั้งขึ้นมาเป็นสวได้ฉะนั้นการที่จะมาสร้างเงื่อนไขเปิดโอกาสให้มีการปัญหาระหว่างประชาชนสองฝ่ายเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรทำนะครับและยืนยันเรื่องนี้ว่าเมื่อการเลือกตั้งจบก็ควรจะเคารพมติประชาชนแล้วเวลานี้นะครับอยากให้สวช่วยกันนะครับผลักดันจนไปสู่รัฐบาลการเปลี่ยนผ่านให้มีการร่างรัฐธรรมนูญให้มันชัดเจนเป็นของประชาชนแล้วหลังจากนั้นเรามาเลือกตั้งกันใหม่ก็ไม่เสียหายครับ ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะไปช่วยน้องๆหรือไปเดินกับประชาชนนั้นน่ะผมก็เป็นนักการเมืองในพรรคอนาคตใหม่มาก่อนอยู่แล้วนะครับถึงพอพรรคถูกยุบคุณมาเผาบ้านเราคุณมาทำลายบ้านเราเราไม่มีที่ไปเราก็ต้องออกไปต่อสู้เรียกร้องทางตรงก็คือใช้อำนาจประชาชนแต่เมื่อไหร่มันเปิดโอกาสให้เราสามารถเอาเสียงจากประชาชนนั้นมาทำงานทางอ้อมได้ก็เรามาสมัครสสให้ประชาชนเลือกถ้าประชาชนเลือกเราก็ต้องทำตามหน้าที่และตามบทบาทนั้นนะครับซึ่งผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งที่จะทำหน้าที่ให้พี่น้องประชาชนได้และเวลานี้ผมก็ได้รับการยอมรับในพื้นที่มากพอสมควรนะครับก็ถือว่าประชาชนให้การต้อนรับเราดีมากนะครับและคาดหวังกับเราว่าเราจะเข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับ
เพราะหลายคนกำลังมองภาพไม่ว่าจะโต้ไม่ว่าจะไอซ์หรือใครก็ตามเนี่ย มันก็ยังมีภาพอยู่เราคิดว่าเราจะลบภาพ3
ครับ
นิ้วได้ของเราไหม
คืออย่างนี้นะฮะผมมองเป็นจุดเด่น จุดเด่นอะไรรู้ไหมฮะเขาต้องการสสที่เข้ามาสู่สถานการณ์การที่ต้องกล้าหาญเป็นปากเป็นเสียงและยืนอยู่ข้างหน้าประชาชน เขาไม่ต้องการสสหรือนักการเมืองที่ต้องประนีประนอมต้องคอยรับอำนาจที่กดทับเขาอยากได้คนที่กล้าออกไปยืนอยู่ข้างหน้าเขาเป็นปากเป็นเสียงเวลาผมหาเสียงเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องอธิบายว่าผมมาจากม็อบแต่ชาวบ้านบอกเนี่ยเก่งมากเลยได้สสคนกล้าที่ยืนอยู่หน้าประชาชน ที่ออกมาปกป้องประชาชนที่ออกมาเป็นปากเป็นเสียงประชาชนไม่กลัวคุกไม่กลัวตาราง นี่แหละคือผู้แทนราษฎรนี่คือสิ่งที่ประชาชนบอกผม นี่นั่นคือผมคิดว่าแสดงว่าเขาเลือกก้าวไกลเพราะเหตุผลนี้ด้วยไม่ใช่แค่กับโตโต้แต่เพราะนั่นคือ signature ของพรรคเราคือรวบรวมคนที่กล้าเป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนนะครับ
อันนี้เรามองในแง่ดีอะในแง่ด้อมส้มเขาชอบเราแต่ด้อมอื่นเขาอาจจะไม่ชอบเขามองว่าก็นี่ไงมีแบบเนี้ยเข้ามาในก้าวไกลเยอะมากเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ล้มล้างเลยเนี่ยล้มล้างเลยสถาบันเลยเนี่ย
ครับ 47% ที่เลือกผมในพื้นที่นั่นคือคำตอบครับ 47% นะครับ 100,000 คนเลือกผม 47,000 กว่าเนี่ยถือว่าเป็นคำตอบแล้วว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับ โอเคกับนโยบายของเราแล้วก็โอเคกับการที่พรรคส่งผมมาลงพื้นที่นะครับฉะนั้นผมมั่นใจได้ว่าอาจจะมีคนบางส่วนที่ตั้งคำถามแต่นั่นต้องให้เวลาผมพิสูจน์ตัวเองและให้เขาได้ลองใช้ผมดูถ้า4 ปีไม่ดีไม่ต้องเลือกผมอีกนี่คือสิ่งที่ผมสัญญาพวกเขา